พลังของพี่ออนเนี่ยมันพี่นามันจะเจออย่างนี้อีกไหมอะเจอเจอ character ทีมชาติอย่างนี้อีกไหมมันหายากจริงนะ
เจอเพชรเม็ดงาม
เออ
จะคล้ายๆออน
อ่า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 
อืมจะคล้ายๆออนแต่ถามว่า ความรุนแรง ความหนักหน่วง วงแขน
ครับ
อาจจะยังไม่เท่าแต่ว่าแต่ว่าดูจากลักษณะแล้วเนี่ย น้องน้องคนนั้นอะคล้ายๆ
อ่ามี
คล้ายๆมี
ป้าออนมีเห็นมีเห็นมีของ
มีของน้องน้องมีของค่ะ
มีของมีของ
ถ้าถ้าน้องได้โอกาส
อะไรเบอร์แปด
ที่เล่นยูสิบแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจที่ไปที่ไปแข่งยุวชน
อ๋ออ๋อ เป็นเป็นเป็นรุ่นยูเป็นรุ่นยู
ครับครับ
ใช่
เราก็